เจ๋งเจ๋ง
เจ๋ง
เจ๋งจริงเลย จริงๆว่าซั่น
เจ๋ง
แต่ว่า
ปู
เลยพี่น้อง
ถือคนนี้
มาตำตึงเลย
แต่ว่าถือคนนี้พูด
บ่
คอยบ่มาหาปูแต่พัทยา
บ่ต้องมาหาปู
เออคอยบ่มาเลยแต่ว่าถือคนนี้แล้วมาปูให้เจ๋งเจ๋ง
บอก
เออ
ให้เจ๋งๆแล้ว
มานี่จ้าให้เจ๋งเจ๋งกันเสด็จมาฟอดไหมบัดนี้เนี่ยเนี่ยปูให้
เอามาถือสามตัวนี้บ่ต้องมา
จ้าศูนย์แปดแปดเนี่ย สองพันคูณสองพันโหลดเร็วเจ๋งขี้
สวัสดีครับ
จ้า
เจ๊วอคนดัง
ต้องมาตาม
เนาะ เจ๊วอคนดัง
จ้า
เจ๊วอคนงามพี่น้อง แม่นอยู่บ่เจ๊
จ้า
คือบอกคอยแท้
เราคอยแต่คือบ่ปิด
คนสั้นเนาะไปเห็นผู้เบาเนาะ
เอาฝากสู่ เอฟ ซี ฟังแม่
สอง
มาหลายซองทีนี่ ที่ตามตัวเลขอยู่
มาวางเลยล่ะ มาวางเลยล่ะถามอะไรนี่
อ่ะ
หามุมก่อน
เลขเขาอยู่บอกว่าว่าหันว่าซั่น
เขาอยู่
เที่ยวตา
เมื่อหันกับเขาอยู่
บอก
เมื่อหัน
ติดบัก
ค่ะ
ว่าง เจ๊
ห้าแปดแปดห้า
มันบัง
ค่ะ
เจ๊ว่าเจ๊ถือแล้วเก่งว่าเอาหลาย
บอก
มันออกแล้วเจ๊เอา
โอ
หน่อยนึงเอาเมื่อเดียวนึงเลยเมื่อเดียวนึง
เจ๊ก็คือ เป็นหมื่นเดียว
อืม
โอ้แต่ใครอยู่
เจ๊ว่ามันออก หกแปดแล้วหกห้าแล้ว
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ออกห้าหกเจ๊ว่าว่ามักปานใดเลยมาหยอดไว้ วันนี้ก็ได้เกได้ยิ่งเจ๋ง
หืม
เนี่ย
วันนี้ได้แล้ว
ได้แล้ว
เจ๋งๆเลยบ่
จ้า
นี่คือว่า
บอกว่า
เจ๊วอได้แล้ว
เจ๊สิบอกให้
ฝันบ่
ฝัน
ฝันบ่จังไดบ่
ฝันดีดีเขาเอาของมาให้เอาเงินเอาทองมาให้
แต่อยากฟังความฝันอยู่เด้อค่ะเจ๊
จ้าฝันดีทุกคืน
ฝันดีคักบ่
จ้า
ฝันได้จักมือแล้ว
ฝันดี ฝันไปสองมือแล้ว ขึ้นกับฝันดี
เสียงดัง
เมื่อที่แล้วก็เป็นความฝันบ่ค่ะเจ๊
โอ้ยเป็นก็ฝันอะไรเลยเฮ้าออกมาเองไม่ออกขึ้นแน่หัน
เด็กเฮา
อืม
เด็กปูบ่
เด็กเจ๊ปูหามาให้เฮ้าเลยล่ะไม่ได้ใจเฮ้านี่จ้า
โอ้ปูน้องหานคือเขาสิบ่ค่ะ
จ้างวดนี้สี่หาหาสี่มันจะมาออกงวดนี่
ได้แล้ว
ใจแล้ว
ได้มาจังไดเพิ่นบอกนี่
เพิ่นบอกว่าหันเขาออกเขาหาเฮ้าหันเลขล่างแปดแปด
หืม
แดกจึงครึ่งอยู่
เด็กล่าง
เออ
แปดแปด
เออ แดกจึงครึ่งอยู่ไปจุดธูปว่าหันเนี่ยปูเพิ่นไห้เฮาไปนั่งอยู่ผู้เดียวเลขแปด
ค่ะ
แปดเนี่ย แปดแปดมันเลยเรียกแปดสองตัวนั่งอยู่โอ้ยครับอยู่ผู้เดียวไหม
แปด
นี่จะมู่ไปอยู่หันพระผู้ให้แปดแปด มันออกมาข้ามจะออกแปดแปด
แปดแปดค่ะ
มากหลาย
เอฟ ซี อันนี้เป็นเลขล่างวะเจ๊
จ้าเลขกลาง
เลขล่างไปกลับไปกลับ
เลขบน
บ่ต้องกลับ
สี่หาหาสี่ มากหลายอยู่นี่
บ่ต้องกลับเนาะแปดแปด
ว่าได้กลับตับแตกว่าได้กลับ
บ่เปลืองเงินเนาะ
<laughs> อันนี้แปดแปดจะไปเอาอยู่
ฮะ
แปดงวดนี้บ่
จ้าแปดแปด
แปดสองน้ำแน่ แปดสองเทีย
แปดสองหลักการบอสสันนั่ง
กันไว้บ่เจ๊
เออกันตัว
เห็นเลขแปดสองโตดิ
มันก็ต้องกันอยู่บ่เจ๊เฮ็ดจังได
นั่นแล้ว
เพิ่นให้หันไปผู้ดังผู้เดียว
เพิ่นให้กันบ่เพิ่นว่าเอาแปดแปดตรงๆเลยกันไว้นำดีบ่
แปดแปดตัวเดียว เฮาเรามักใจเฮามักแปดแปด แปดสองอะไรแต่ว่าเฮาจะเอาแปดแปดใจเฮาเห็นกับตา
หมายความว่าขันพยากันก็คือกันได้
เฮามัก เฮาสิหยอดไปอยู่แต่ว่าเขาจะเอาแปดแปด สิทุ่มพันคุณพันคนละแปดแปดตัวเดียว
ฮะ
ไม่ได้
อืมบ่
ตัวนี้
กลับแม่
ต้องกลับ
สิทุ่มเลยบ่
จ้า มันเข่าเลยจังวะ ไปนางโยโอ้ยเพิ่นหาจะปูให้ได้แม่ยายแม่ยาให้ลูกแน่สิ
ป้อนจักบาทให้นะยา
ค่ะ
แม่ยาได้ผมเขาเลยแม่ยาได้ให้แปดแปดสิแม่ยาให้เสียแม่ยาให้พอดเขาไปฟอดให้เพิ่นแม่เขาไปอยู่
ปูมาไปนี่ โอ้ยปูมาอีหลีอันนี้
ปูมาแล้ว
ผู้เดียวนั่งก็ไฟไป
เออปูตัวใดสิออกเนาะ
ปูเด้อ
โอ้ปูมา
แปดแปดได้ลูกเอ้ยเลขล่าง
เจ๋งบ่ปู
เจ๋งเจ๋งเนี่ยปูให้แปดแปด
สาม
ปูมา
เลขล่าง
ตัวเดี๋ยวปู
เก่งพี่น้อง
สามโต
แปดแปด
ศูนย์แปดแปดเนี่ยเพิ่นให้ไม่เลข้ศูนย์น่ะแปดแปด
โอ
เด็กยูทูบอยู่หัน
ค่ะ เอาเท่าไหร่ก็เจ๊
สองพันคูณสองพันโหลด ศูนย์แปดแปดนี่นั่ง
สามตัวนี้
เลข จ้า
ทางนี้นะเจ๊
สามตัวเลยละศูนย์แปดแปดกับเลขล่างกับแปดแปดเอาให้แน่โลกล่างลงมาแปดแปดสองตัวนั่น
โอเค
เห็นแดกยึดครึ่งเสีย
แปดแปดนะคะแปดแปดนะคะ
เสียไปนั่งยกผู้เดียว
เอฟ ซี
ศูนย์แปดแปด
เพิ่นบอกว่าให้เอาโลดตัวนี้สันบอก
จ้า ให้เอาโลด
ถ้าบ่ถือก็ต้องมาเลย
ไม่ต้องมา
บอก
ไปนั่งจะหัน
ลองฟังเอาเด้อค่ะ
นั่งเงาเงาไปนั่งอยู่ผู้เดียวไปวายอยู่ผู้เดียว
เพิ่นละซุ่ม
เพิ่นเลยฟื้นขึ้นมาแล้วก็ดีใจเพิ่นเลยบอกแปดแปด
บอกเป็นโตเลยว่าเจ๊
จ้าฮะ สี่หาหาสี่เรียกบนนะ ศูนย์แปดแปดเอาอีกเนี่ย ศูนย์แปดแปดเนี่ยพูดนี่ให้คอยได้เลยคอยอ่ะนะอืม
อ่างวดนี้นี่เจมีตัวเลขก็คือศูนย์แปดแปดเอาที่ว่าสี่หานี่ก็เอา
อืม สี่หาเอายาถิ่มเด้อเอาคือเก่า
เอาคือเก่า สี่หานี่เป็นเลข ฝันบอก
ฝันมันจะออกมามันจะออกขวดนี้มันจะออกขวดนี้แปดแปดที่ล่างเลขล่างเขาว่า
เอาอย่างความฝันสี่หานี่ว่าจะได้ก็
สี่หา เลข เมเจเฮ็ดเองอยู่ได้นั่นนี่ห้องมันออกไปแล้ว
กับแมว
หาหกกับยังอีกขวดนี้ยังสี่หา
ลูกสี่ตัว
หมายความว่า
หาสี่มันออกเนี่ย
เป็นเลขของเจ้
จ้า
เลขเก่ง
เจงเอาเฮ็ดเอา
ของเขาเจ้าแต่ว่า
แต่ว่าศูนย์แปดแปดนี่ปู้ให้
ปูไห้มาหันปูนี่
ปู้น้องหานบ่ให้
จ้า ปูต้องหันไห้
ให้สามตัวเลยเนาะ
ให้สามตัว
อ๋อ
ก็ปึกใส่เจต่ำ
ว้าย
มาสูงแค่นอกหันเนาะ
ผมสูงเลยด้วย
มาจากขวดตะไก่นี่
ต้องกวนใจ
ผู้ให้เขาเบาศูนย์แปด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 นะแปดแปดนั่นผู้ให้อ่ะ
อาจจะบอก นี่เนาะไม่อยากจะปูเตะปากเตะปากแล้วบัด
ผู้ เจเรามากหลายแปดแปดแดงจึงครึ่งด้วย
ฮะ
แดงจึงครึ่งด้วยแปดแปดตัวยังไงไหมเอาคักๆได้ปูแล้วแปดแปดเนี่ยมีแปดแปดมันหลดเบิ้ลตัวรังค่านี่ไหม
อะ
ลงพิมพ์ทิ้งแล้วเอามาโชว์
เอาคักๆพี่น้องเอาคักๆ
ฮะ ละ เด็ก ฮะไปว่าแค่เจนะจ้านี่ละเออนี่ละเด็กนี่นี่เด็กเจนี่ละเนี่ยว่าดังหัวนี่ปู
นี่บ่
เจเสร็จเตะปากเจเลยเอา
โอ
โอ้
้
ไอ้ผัวมาเตะปากเมียโลด
หัวเตะปากเนี่ย
ผัวจ๋า
คนใดคนใด
นี่ละผัวนี่หน่อยละ
คนใด หน่อย พี่น้องมีสนิทนะตรงนี้
จ้าจ้า
ลง
เอาลูก
เอาลงนิ่งๆเจ้พอเห็นหน้า
ลงต่ำๆใน
จ้า
เจ้พอเห็นหน้าเจ้
เจ้บ่เห็นหน้าลงนิ่งรอบๆครับกล้องมันหลาย
จ้า
เอฟซีนะคะ
จอกมาหลายคนงาม
กล้องหลายกล้องหลาย
เดี๋ยวนิ่งๆเจ้เด้อ
พี่น้อง
เจงาม
นิ่ง
คนดังนะครับ
เจเป็นคนดังตัว
ๆเจ๊บอให้มาแล้วนะคะถ้าไม่ถูกให้เตะปากเลยว่าสัตว์
แต่กว่าเจมานี่กระดังนี่ละงวดเดียวสามตัวนี่ละลูก
ค่ะ
สีดัง
ศูนย์แปดแปดนะคะ เอฟ ซี
เออสีดังงวดนี้
ถ้าว่าถือ ไม่ปาก
เตะปากเกนี่ล่ะมันต้องเตะปากจะปูหรอก ไอ้ผัวว่าเตะปากเกเนี่ย
เจ็บแล้วยานว่าเจตังคุยอยู่เตะเตะเตะปากเจตัง
นั่นล่ะเจ๊ตังฝึก
อ่ะ
เนี่ยเจตังคุยอยู่นะ
มาจากขวงไกล
หมุน
ศูนย์แปดแปดแล้ว
เอาใช่ไหม
นะคะ
ก็แปดแปด
หมุนให้ครบ
เอฟ ซี นะคะก็
แล้วก็สี่
ทุกกล้อง
มาจากขวงไกลมาเอาแน่ล่ะเดี๋ยวตัวนี้เจ๊
ศูนย์แปดแปด
ความฝันเนาะ
ตัง
ใจเย็นเด้อพี่
ความฝัน
เจวอ
น้องใจเย็น
อืมหลายลำบากหลาย
ของเจ๊วอ
หาน
นี่มาแล้วหันมาแล้ว
เนี่ย
เจวอหนองหานมาแล้ว
พอมึงเอาเด้อแปดแปดพอมึงน่ะ
หันมาอีก
พอมึง
แปดแปดแล้วเท่า
แปดแปดเด้อเท่า
อืม ฮะ ใช่มาเขาไปจุดโทษว่าจะปูมันหัน อีหลีเดี๋ยวเดียว
โอ้ยังละบัดนี้
นั่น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 
พี่น้องปูมาปูมา
มาแล้วปูมาแล้ว
ปูมาแล้วปูมาแล้วปูมาแล้ว
มาแล้ว ปูโอ้ยปูแล้วนั่นนั่นนั่น
มาแล้ว
ระบุมระบำแล้ว
นั่น
เดี๋ยวเป็นต่อเลย
จำไม่ไม่
มันสิถือเห็นบ่เห็นบ่
จำไม่
เดี๋ยวหันมาทางนี้แน่
แปดแปดแล้วก็แปดแล้วก็
นั่นเห็นบ่
หันมาทางนี้หันทาง
ไหน
จ้า
หลายๆ
ปูมาปูมา
ขาอ่อนเลยว่าปูมา
ตีลังกาเลย ปูมาแล้วตีบอลมน้ำ
ลูกแล้วลูก
ปูมาปูมา
แข็งอ่ะ
จากไรปูสีมา
จ้า
ถามเพิ่นดูโพด
ปูซุนปูซุนพี่น้อง
กูมาสู้แล้ว
เจ๊ซื้อตัวละเท่าไหร่ครับ
ตัวละสองพันคูณสองพันโลด
สองพันคูณสอง
แปดแปดไม่ได้กลับหน้ากลับหลังหลับเขาไม่โตเดียว
ไม่ให้กลับบ่ครับ
บอไม่ให้กลับ อย่างได้เอาโลด
มา
ไม่ได้เบิดเงินหลาย
ปูมาสู้นไปเนาะ
ปูมาสู้แล้วปูมาสู้แล้วขึ้นหลายซะขึ้นห้ลายซะหมด
โอ มาอีดีบ่เนี่ย
ปูมาสู้แล้วเนี่ยปูนะคุณ
อืมอืม
นั่นนั่นนั่นได้
เอ้า
ปู
ฟ้อนนี่แม่นโดดเด้นี่
เอาก่อนละบาทพี่น้อง
เอาแล้วเอาแล้วลูก
ปูเขาแล้ว
เขาแท้บ่ปู
ศูนย์แปดแปดเด้อ
ออกอีหลี
ปูมาอีกเด้อ
ตัวเด้อ
บ่ปู
อีหลีอีหลีศูนย์แปดแปด โอ้แล้วมีแห้งหลายฟอนไหมลูก
ตามนั้นนะครับพี่น้อง
มันมาเองนี่ดิ
ปูมาแห้งแหละ
มาแห้งไม่แห้งหวดนี่ศูนย์หลายวัน
มาแห้งมา
ศูนย์ให้ย่ายนะบอก บอกมามันบอกเข่าไหมได้ศูนย์ให้เราได้ได้กาเข่ามากกว่านี่
โอ้ยมันนี่จะ
เอ้
แต่เออ
สูนให้เจ๊ตังเด้อมันนี่เด้อ
จ้า ว่าสิบอกเข่ามาก่อนได้เข่ามาก่อน
เอออดบ่ไหว
เลขเข้าดัง
จ้า
ใครจะมาสู่เข้าได้อยู่นี่ เนี่ยกูต่อชนะมู เอาแล้วลูกศูนย์แปดแปดนี่ละลูก
เอาเท่าไหร่เจ๊
สองพันคูณสองพันโลลูก
เอาเลขลงเจ๊
จ้า
เป็นสองพันนะคะ เอฟ ซี
เอาว่างไว้ก่อนเจ๊
แคนแคน
คือไม่แห้งแต่ฟอนลูก
ก้อนอีกแล้วก้อนอีกให้ละก้อนอีก
ปูมาบ่
ฟอนแล้วเท่า
เอาป้อนเจ๊ป้อน
ปูบอกว่าเงินนี่ได้ซ่อนแผนบ่
จ้าฟอนแท้ ถือคนนี้มาเรียกหัวหมูปูไว้เด้อ
เออ
ตัวไหนเจ๊ตัวไหนปู
ปู
ศูนย์แปดแปดเนี่ย
ตัวไหน
ปูเพิ่นอยากหยัง
ฮะ
เพิ่นอยาก
เนาะ
มามาบ่ได้ดิ ต้องพักกันมาทุกคน
โอ้ถ้าแม่นว่าถ้าแม่นว่าออกสามตัวนี้
จ้า จ้าศูนย์แปดแปดเนี่ย
เรื่องหัวหมูบ่เจ๊
จ้าหมูหมูไม่เพิ่น
ฟังเลย เอฟ ซี